สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เจนนิเฟอร์ เอโมโซ ฟูเอนเตส หรือที่รู้จักกันในชื่อเจนนี่ เอโมโซ เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวสเปน และได้เป็นผู้ทำประตูสูงสุดให้กับทีมฟุตบอลหญิงของสเปน ได้ออกมากล่าวถึงเหตุการณ์หลังจากที่ทีมชาติสเปนได้คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกหญิงปี สองพันยี่สิบสาม โดยในหลุยส์ รูเบเลส ประธานสหพันธ์ฟุตบอลในขณะนั้นได้ทำการจูบเธอ ซึ่งเธอได้ออกมากล่าวว่าเป็นการจูบที่ไม่ได้รับความยินยอม ซึ่งเธอนั้นได้รวบรวมหลักฐานจากคลิปและภาพไว้ทั้งหมดเพื่อยื่นต่อศาลในการพิจารณาคดีต่อไป อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวได้จุดชนวนความไม่พอใจไปยังแฟนบอลทั่วโลก และได้นำไปสู่การคว่ำบาตรทีมชาติ ขณะที่สหภาพฟุตบอลยุโรปและลีกสตรีของสเปน ต่างให้การสนับสนุนเอโมโซ ส่งผลให้เขานั้นถูกสั่งพักงานโดยองค์กรควบคุมฟุตบอลโลกฟีฟ่า ทั้งนี้ภายใต้กฎหมายสเปน การจูบที่ไม่ได้รับความยินยอมถือเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งเป็นหมวดหมู่ทางอาญาที่รวมกลุ่มความรุนแรงทางเพศทุกประเภท บทลงโทษสำหรับการจูบดังกล่าวมีตั้งแต่ปรับจนถึงจำคุกสี่ปีด้วยกัน